เบิ่งเด้อ ตอนนี้กำลังขึ้นไปเนาะ เขาเอิ้นว่าจอมภูเป็นน้ำบาดาลบ่ อยู่เทิงจอมภู วัดภูจำปาสัก โอ้ my god อ่ะลองนับ นับเบิ่งว่าจะขั้นหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่ สิบหก สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้าสาว สาวเอ็ดสาวสอง สาวสามสาวสี่สาวห้า สาวหกสาวเจ็ด สาวแปดสาวเก้าสามสิบสามเอ็ด สามสองสามสาม สามสี่สามห้า หก สามเจ็ด สามแปดสามเก้า สี่สิบสี่เอ็ด สี่สองสี่สามสี่สี่ สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้าห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสอง ห้าสามห้าสี่ห้าห้า ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกสิบเอ็ด หกสิบสองหกสิบสาม หกสิบสี่หกสิบห้า หกสิบหก เจ็ด สิบแปดสิบเก้าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด อ๋อ เจ็ดสิบแปดขั้น อ่ะ ขึ้นต่อ โอ้ my god ฮอดแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้ว อ่ะขอพรมาดิ